สามสิบสอง
สามสิบสองงวด
สามสิบสองงวดนะครับ
ไม่อยากว่าเลย ต้องมาสองมันได้เปรียบมากเลย ทำข่าวเลยมาทุบทางทางกัน เดี๋ยวท่านมาส่งนะครับผม อุ้ยตกใจหมดเลย
อุปสานนังโกนังเจ้าเด้อบ้านทุบเจ๊จอลอยเบียนชูเป็นเรียบเด้อ เออคนเจ้าบ้านชูบ้านเรียบเจริญเจริญรางวัลที่หนึ่งเด้อรางวัลคมคมบ้านลึกเตียนลึก อันนี้โอ้ยยายโอ้ยตาเนา โอ้ยปังปังเด้อโอ้ยโอ้ยยายบ้านเตียนละละ ลึกเตีย บ้านสปวดบ้านสบายละละบ้านโคกไรโคกไว้ก็โอ้ยเรียบโอ้ยโชคเด้อ
จ้าที่มาไว้ไปเตียยายบะมัด
ยายนอนอย่างนาสักงานนี่ยายนอนอย่างนายายนอนตรา
เดิมเจเดิม
นอนดำเจโอ้นอนดำเจ บ้านโฮบ้านภาษายโอ้ย
จ้ากบบ้าน
ก็คนเจ้าบ้านเคยบ้านมือ
ได้หรอได้
ได้ได้ก็ได้ได้ก็ก็ล้อก็
จ้าจ้า เนาะบ้านโกเจ้า
เออปังปังคนนี้ก็ไม่
ตาย
ยายสวยมากเลยยายละยายเอ้ยยายเอาละ โบกับเมีย โบกับเมีย อันนี้โบกับเมียนี่เอายายยายได้ตัว
ศูนย์ ช่วงศูนย์นะครับศูนย์นะครับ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 โอเคครับผม
ศูนย์หนึ่งสาม
โอ้ศูนย์หนึ่งสามนะครับท่านผู้ชมนะครับ ป้าสถาพรนะครับ กับยายมีนะครับผมนะ ตัวเดียวเลยตัวเดิมนะครับผม
ปลาช่อน
ย่างสามชั่วโมงค่ะ
โอ้
ต้องห่อใบตองก่อนนะลูกแล้วค่อยย่าง
ย่างสามชั่วโมงนะครับปลาช่อน
ปลาช่อนตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ใบตองแล้วค่อยย่าง
ประมาณ น่าจะประมาณกิโลครึ่งเลย
จ้ะ ยายบอกว่ากินปลาช่อนก็ฮับ
ศูนย์สามเลยตรงๆเลย
โอ้ยโอ้ยอะไรเงี้ยก็เลขอันจอมือกินมันรับ
ลงสามครั้ง ลงสองงวดก็บอก ลงสองครั้งก็บอก
มีแต่อัน
ศูนย์หนึ่งสามทั้งสองครั้งงวดที่แล้ว
วันนี้ก็ไม่เอาจะมืออันเด้อไอ้เบอร์
เมื่อสามวันสี่วันที่แล้วมา
ไอ้เบอร์ไอ้รับไอ้คุณเจ้าบัตรโชบัตรเรียบทุกเนี่ยก็ไม่เอาจะมืออันเด้อ
ลงก็บอกศูนย์หนึ่งสาม วันนี้มาใหม่ก็ศูนย์หนึ่งสาม
อ่าคนเจ้าก็ได้ย้อยเนาะถ้ายายมีโมปราบ
ครับ
ก็เลยไม่กับบ้านก็ย้อนตัวเนาะ
พิมพ์สาธุสาธุนะครับตามด้วยตัวเลขนะครับศูนย์หนึ่งสาม
ในคนเจ้าได้ย้อยก็อ้อย จ้า
เนาะใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อขอให้
จ้า ยายก็อ้อยเนี่ยคนเจ้าจองใด
ถูกหวยรวยเบอร์
ยาย
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
เด้อเนียงเด้ อจ้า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 
คิดสิ่งใด
จ้า จ้า
ก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
มองมือให้ยายถ้าจะให้
คิดเงินให้เงินคิดทอง
ยายอยู่จากร่างนี้
โอ้ยยายหน่อยเจียละ
ได้ทอง
จ้า
เด้อก็ไม่ปากเพลงก็ไม่ระเงีย
ให้ลูกหลานคุ้มครองมือให้ยายจ้า
เรียน
จ้าแล้วแล้วก็แล้วก็โทรหาเบอร์ร่าง
หึ เรียนรู้เลย แสดงสักครู่เลย
เออให้ตาจันตาเตยายมีอยู่เย็น
อ่ะโทรศัพท์
อยู่ไหนตายาย
หลานไอ้คุณปฏิเสธนะครับ โทรศัพท์อย่าเพิ่งเข้าเด้ออย่าเพิ่งเข้านะครับ
หลายคุณ
โทรศัพท์อย่าเพิ่งเข้า
ไม่คุณ
เอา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 คลิปหน่อยนะ ว่าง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  ออกแล้ว ออกแล้วนะ
หนึ่งสาม
จริงๆงวดที่แล้วผมซื้อเก้าเลย
โอ้เกี่ยวเสกวัด
เดี๋ยวนี้ผมตามอีก
เสกวัด วัดจังแก
จ้า
ตุกวัดจังแก
ยายมันกัดจิงแกนู้ยายทัดกลูนโอ้เจ้านี่ตาเว้ยตาเตยายตาจันนี่มวยบัวเดิน
เออ คลาย เออตาเซ ตาจันเอ้ยมายั่วเด้อนี่สโรงสปวด
นี่ จ้านี่โตรงนี่โพน
สลีมัวนี่ก็ไม่เอาระเงีย
จ้า เออนี่มือจออันนี้อันนี้กี่เปียตรานี่อันนี้
อืม อ่ะ นาปวดละสโรงสโรงยั่วสปวดแม่พอเฮ้ย
โอ้
โอ้ยละ
ยยายสวยมากเลย ยายหอมมากเลย
โอ้ยกโอบนะยายกโอบกโอบเอ้ย
จ้าจ้าเออ